สวัสดีครับทุกคนครับในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับตัวการโปรล่าสุดนะครับหรือก็คือ Roblox นั่นเองนะครับในวิดีโอนี้น่าจะเป็นข่าวสุดท้ายแล้วนะครับที่ผมจะนำเสนอข่าวนะครับหรือว่าถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติม ผมก็จะนำเสนอข่าวให้ทุกคนฟังกันนะครับในวิดีโอนี้ผมจะไม่ค่อยพูดเร็วนะครับสามารถที่จะนั่งฟังกันได้อย่างใจเย็นๆนะครับ ครับเรามาเริ่มข่าวที่เรียกว่าร้อนแรงกันมากนะครับในวงการโปรนะครับนั่นก็คือข่าวที่ว่าตัวรัน Synapse X นะครับหรือคือตัวเล่นโปรกันเนี่ยนะครับที่หลายคนเนี่ยนะครับรู้จักกันแล้วก็รู้กันว่าตัว Synapse X ตัวนี้ชื่อตัวนี้นะครับมันดีที่สุดแล้วก็เปิดมา 7-8 ปีได้แล้วนะครับตัวรันเนี้ยนะครับใครที่ใช้โปรเนี่ยนะครับก็คือจะคุ้นชื่อแล้วก็ได้ยินชื่อนี้มาแน่นอนนะครับว่ามันคือตัวรันที่ดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับคือแน่นอนว่าหลายๆคนต้องมาซื้อของ Synapse X อยู่แล้วนะครับแต่ในวันนี้ครับ Roblox Staff คนหนึ่งนะครับที่มีนามว่า Bit Dancer นะครับได้มีการประกาศนะครับว่า Synapse X นะครับจะร่วมมือกับ Roblox นะครับผมในการพัฒนา Anti Cheat ครับ Anti Cheat ในที่นี้นะครับแปลว่ากันโปรนะครับผมซึ่ง Synapse X นะครับเขาก็จะเข้ามาเป็นแผนกส่วนของป้องกันโปรแล้วก็พัฒนาโปรนะครับแล้วก็วิเคราะห์การป้องกันหรือก็คือแบบวิเคราะห์ปัญหาด้านความปลอดภัยของตัวกันโปรนั่นแหละนะครับผมนะซึ่ง Synapse X นะครับเขาได้ทำการเขียนข้อความเพิ่มเติมนะครับในเว็บไซต์ของเขาด้วยนะครับถ้าคุณผู้ชมนะครับเข้าเว็บไซต์ Synapse X ไปนะครับทุกคนจะเห็นประกาศที่เขาเขียนไว้ดังนี้ครับผมนะครับถามว่ามันข่าวจริงไหมมันจริงอยู่แล้วครับเพราะ Synapse X ก็เป็นคนประกาศเองแล้วก็ Roblox Staff ก็ประกาศแทบพร้อมกันเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าข่าวนี้มันเชื่อถือได้ 100% อยู่แล้วนะครับ ซึ่งในประกาศบนเว็บไซต์ของ Synapse X นะครับก็คือเขาบอกไว้ค่อนข้างที่จะยาวแล้วก็เป็นคำศัพท์ที่ทางการเนาะเดี๋ยวผมจะพูดให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจสั้นๆง่ายๆกันนะครับว่า คือเขานะครับปิดไม่ให้ใช้ Synapse X กันอีกต่อไปแล้วครับหรือคือปิด Synapse X ไปแล้วนะครับแล้วเขาก็พร้อมที่จะไปทำงานกับ Roblox นั่นเองนะครับแล้วเขาก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามมาเสมอมานะครับแล้วก็หวังว่า จะติดตาม Synapse X ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมซึ่งสั้นๆประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับโดยเขามีการแนบลิงก์นะครับที่เป็นลิงก์ฟอรัมนะครับของคนที่ชื่อ Bit Dancer เนี่ยในการมีการโพสต์ไปด้วยนะครับก็สามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ Synapse X นะครับไปดูกันได้หรือว่าจะเข้าฟอรัมนะฮะที่ผมแปะไว้อยู่ในใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับสามารถที่จะคลิกเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะไปอ่านกันได้เลยนะครับ เอาละครับเรามาถึงหัวข้ออีกข้อหนึ่งนะที่ผมอยากจะพูดแล้วก็ คนที่เล่นโปรเนี่ยอยู่เนี่ยนะครับก็น่าจะอยากฟังกันอยู่แล้วนะครับว่าผมคิดยังไงกับข่าวแห่งนี้บ้างนะครับก็ข่าวตรงนี้นะครับ ถ้าพูดตามตรงนะครับผมบอกเลยว่าเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยนะครับว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อสำหรับโปรนะครับแต่แน่นอนนะครับว่าทุกคนเนี่ยเล่นโปรกันในมือถือได้ใช่ไหมครับก็อย่าเพิ่งตายใจกันนะครับเพราะว่า Roblox เนี่ยครับก็น่าจะมีการเพิ่มไปฟอนเข้ามาในมือถือแน่นอนอยู่แล้วนะครับเขาไม่มีทางที่จะปล่อยให้ช่องโหว่ตรงนี้นะครับเป็นช่องโหว่ในการโปรอยู่แล้วนะครับก็ถ้า เขาเพิ่มตัวกันโปรเข้าไปในมือถือเนี่ยนะครับ อันนี้ก็แทบจะไม่มีวิธีนะครับที่จะสามารถโปรได้แล้วนะครับ มันแทบไม่มีหนทางแล้วนะครับ ที่จะอยู่รอดนะครับในวงการโปรนี้นะครับ ก็สำหรับข่าวในวันนี้นะครับ ก็มีไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผมคนที่เข้ามาดูถึงตอนนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอผมด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็ถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมนะครับ ผมก็จะอัปโหลดคลิปไปนะครับ แต่ก็หวังว่าไม่น่าจะมีแล้วแหละนะครับ แต่ก็กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับและอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ ใครนะครับที่เคยซื้อ Xenon Hub แล้วก็เคยซื้อตัวรันของ Zerity นะครับ เราสามารถที่จะเข้าลิงก์ Telegram นะที่ผมแปะไว้อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะผมก็ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ